สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ ในวงการอุตสาหกรรมนะครับ เอ่อ เรียกว่า Valve Automation Ecosystem
ค่ะ ระบบนิเวศสำหรับควบคุมวาล์วอัตโนมัติ
ใช่ครับ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย เราจะมาดูกันว่าระบบนี้มันคืออะไรกันแน่ มีอะไรเป็นส่วนประกอบ แล้วมันมีประโยชน์ยังไงบ้าง โดยเฉพาะกับโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ นะครับ
ค่ะ จริง ๆ มันก็คือการเอาส่วนประกอบหลาย ๆ อย่าง ทั้งที่เป็นเอ่อฮาร์ดแวร์จับต้องได้กับพวกซอฟต์แวร์มารวมกัน เพื่อมาช่วยควบคุมวาล์วให้เปิดให้ปิด หรือว่าปรับระดับการไหลของเหลวของไหลต่าง ๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำแก๊ส สารเคมี
อ๋อ คือไม่ต้องใช้คนไปหมุนเองหน้างานแล้ว
ใช่เลยค่ะ ไม่ต้องใช้คนไปควบคุมตรงนั้นโดยตรงเลย
โอ้โห ฟังดูดีมากครับ งั้นส่วนประกอบหลักๆ ที่ทำให้มันทำงานได้นี่มีอะไรบ้างครับ
หลักๆ เลยนะคะ ตัวแรกที่ขาดไม่ได้ก็คือวาล์วหรือวาล์วนั่นเอง
ครับ ตัววาล์วที่เป็นเหมือนประตูน้ำ ประตูแก๊ส
ถูกต้องค่ะ ตัวควบคุมการไหลเลย ซึ่งก็มีหลายแบบนะคะ อย่าง ball valve gate valve แล้วแต่การใช้งานไป
แล้วใครเป็นคนสั่งให้วาล์วทำงานครับ
ก็ต้องมีตัวสั่งงานค่ะ เรียกว่า actuator
Actuator
ค่ะ เปรียบไปก็เหมือนเป็นแขนกลหรือกล้ามเนื้อ ที่จะไปขับเคลื่อนตัววาล์วให้เปิดหรือให้ปิดตามคำสั่งที่เราส่งไป
อ๋อครับ ซึ่งตัวนี้อาจจะใช้ไฟฟ้า ใช้ลมหรือว่า
ค่ะ หรือไฮดรอลิกก็ได้ค่ะ แล้วแต่การออกแบบ แต่ทีนี้แค่สั่งเปิดสุดปิดสุดบางทีมันอาจจะไม่พอ
ใช่ครับ บางกระบวนการเราอาจจะอยากเปิดแค่เอ่อสามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ เจ็ดสิบ
ใช่เลยค่ะ
ตรงนี้แหละค่ะที่ต้องมี positioner หรือบางทีก็เรียกว่า controller เข้ามาช่วย ตัวนี้จะทำหน้าที่เหมือนเออตัวควบคุมที่ละเอียดขึ้นทำให้วาล์วสามารถเปิดค้างในตำแหน่งที่เราต้องการได้แบบแม่นยำมากๆ ตามสัญญาณที่ส่งมาเลยครับ
อืม แล้วระบบมันจะรู้ได้ยังไงว่า เอ๊ะ วาล์วมันทำงานถูกตำแหน่งจริงหรือเปล่า หรือมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นไหม แบบมีรั่วซึมหรือเปล่า
อ่า อันนั้นก็ต้องอาศัยส่วนที่ สี่ คือพวก sensors and feedback systems
เซนเซอร์และระบบ feedback ค่ะ พวกนี้เปรียบเหมือนเป็นหูเป็นตา เป็นประสาทสัมผัสของระบบเลย คอยตรวจจับตลอดเวลาว่าวาล์วอยู่ในสถานะไหน เปิดสุดไหม ปิดสนิทหรือยัง หรืออยู่ตำแหน่งไหนกันแน่
แล้วก็จับเรื่องรั่วไหลด้วย
ใช่ค่ะ รวมถึงตรวจจับสัญญาณเตือนอื่น ๆ เช่นการรั่วไหล แรงดันผิดปกติ อุณหภูมิผิดปกติ ข้อมูลทั้งหมดจากเซ็นเซอร์พวกนี้ก็จะถูกส่งกลับไปที่ส่วนกลาง
ส่วนกลางที่ว่านี่คือ
ระบบควบคุมใหญ่
คือ control system ซึ่งอาจจะเป็นระบบใหญ่ ๆ ที่เราเรียกว่า SCADA นะครับ
ค่ะ
ที่เหมือนศูนย์บัญชาการดูภาพรวมสั่งการจากระยะไกล หรืออาจจะเป็นสมองกลเฉพาะจุดที่เรียกว่า พี แอล ซี ก็ได้ ที่ควบคุมกระบวนการนั้นๆ โดยตรง ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันต้องคุยกันรู้เรื่อง
อ๋อ ต้องมีภาษากลาง
ใช่ครับ ก็คือส่วนสุดท้าย Communication Protocols หรือมาตรฐานการสื่อสารข้อมูล
อย่างพวก HART Valve หรือ Modbus อะไรแบบนี้เก่งมากค่ะ ใช่เลยอย่าง HART หรือ Modbus ที่นิยมใช้กันในโรงงาน เพื่อให้การส่งข้อมูลระหว่างอุปกรณ์ต่างๆ เนี่ย มันเป็นไปอย่างราบรื่นมีประสิทธิภาพ ทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะ รวมกันเป็น Ecosystem
เข้าใจภาพรวมของส่วนประกอบแล้วครับ ทีนี้พอรวมกันเป็นระบบแบบนี้แล้ว ประโยชน์ที่เห็นชัดๆ เลยคืออะไรครับ
ข้อแรกสุดเลยนะคะ คือประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นแบบชัดเจนมาก การควบคุมอัตโนมัติมันทำงานได้เร็วกว่า แม่นยำกว่า ลดความผิดพลาดจากคนได้เยอะ แล้วพอมันอัตโนมัติปุ๊บ ก็ช่วยลดต้นทุนด้านแรงงาน
ไม่ต้องมีคนไปคอยเฝ้าตลอดเวลา
ใช่ค่ะ ไม่ต้องใช้คนไปควบคุมหรือเฝ้าดูตลอด ลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปได้เยอะเลย
แล้วเรื่องความปลอดภัยล่ะครับ น่าจะดีขึ้นเยอะเลยใช่ไหม
อันนี้สำคัญมากค่ะ คือมันช่วยเสริมความปลอดภัยได้อย่างดีเลย เพราะเราควบคุมจากห้อง control หรือจากระยะไกลได้
อ๋อ ไม่ต้องให้คนเข้าไปในพื้นที่เสี่ยง
ถูกต้องค่ะ ไม่ต้องเข้าไปเสี่ยงในพื้นที่อันตราย เช่นที่มีสารเคมี ความร้อนสูงหรือแรงดันสูง แล้วถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินก็สั่งปิดระบบได้ทันทีเลย
ฟังดูแล้วมันเข้ากับยุค Industry สี่จุดศูนย์ มาก ๆ เลยนะครับเนี่ย
ตรงประเด็นเลยค่ะ ระบบนี้มันรองรับระบบอัตโนมัติและ Industry สี่จุดศูนย์ ได้เต็มที่เลย เชื่อมต่อข้อมูลเข้ากับระบบใหญ่ของโรงงานได้ หรือเชื่อมกับ ไอ โอ ที เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลต่อยอดได้อีก ซึ่งข้อมูลจากเซ็นเซอร์ที่ได้มาแบบเรียลไทม์เนี่ยค่ะ มันนำไปสู่ประโยชน์ข้อสำคัญอีกข้อเลย
เรื่องการซ่อมบำรุง
ใช่ค่ะ คือการตรวจสอบและวิเคราะห์ข้อมูลเรียลไทม์ทำให้เราทำสิ่งที่เรียกว่า predictive maintenance ได้
การบำรุงรักษาเชิงพยากรณ์
ค่ะ ลองนึกภาพนะคะ จากเดิมที่เรารอให้เครื่องจักรพังแล้วค่อยซ่อม หรือซ่อมตามรอบเวลา ซึ่งบางทีอาจจะยังไม่จำเป็นต้องซ่อมก็ได้ แต่ระบบนี้มันเหมือนมีเอ่อหมอดูประจำเครื่องจักร คอยบอกเราก่อนล่วงหน้าว่า เอ๊ะ สัญญาณไม่ดีนะ น่าจะใกล้เสียแล้วนะทำให้เราวางแผนซ่อมได้ก่อน ลดเวลาที่เครื่องจักรหยุดทำงานไปได้มหาศาลเลยค่ะ
โอ้โห การรู้ล่วงหน้านี่มันเปลี่ยนเกมเลยนะครับ เรื่องซ่อมบำรุง แล้วประโยชน์ข้อสุดท้ายนะครับ
ก็คือการลดของเสียและการสูญเสียพลังงานค่ะ
ลดของเสียลดพลังงาน
ค่ะ เพราะพอเราควบคุมทุกอย่างได้แม่นยำ การรั่วไหลก็น้อยลงหรือไม่มีเลย การใช้ทรัพยากรเช่นวัตถุดิบหรือพลังงานก็จะไม่เกินความจำเป็น มันก็ช่วยลดต้นทุนแล้วก็ดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
สรุปได้ว่า Valve Automation Ecosystem นี่คือการเอาเทคโนโลยีทั้งฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ เซนเซอร์ การสื่อสาร มารวมกันเพื่อให้การควบคุมวาล์วในอุตสาหกรรมมันฉลาดขึ้น ปลอดภัยขึ้น และก็เป็นอัตโนมัติมากขึ้นจริง
ถูกต้องเลยค่ะ ซึ่งประโยชน์มันเยอะมากจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นโรงงานผลิตทั่วไป ระบบส่งน้ำประปา โรงไฟฟ้า อุตสาหกรรมปิโตรเคมี หรือแม้กระทั่งระบบแอร์ใหญ่ ๆ ในตึก เอช วี เอ ซี ก็เอาไปใช้ได้หมดเลยค่ะ เพื่อเพิ่มทั้งประสิทธิภาพแล้วก็ความปลอดภัย
ๆ ครับ เป็นการคุยที่ทำให้เห็นภาพชัดเจนมากครับ ว่าเทคโนโลยีนี้มันกำลังเปลี่ยนอุตสาหกรรมไปจริง ๆ
ค่ะ แล้วมันก็น่าคิดต่อนะคะว่าพอระบบมันฉลาดขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขั้นที่มันแจ้งเตือนปัญหา หรือคาดการณ์การเสีย แล้วก็บอกแผนซ่อมบำรุงให้เราได้เองแล้วเนี่ย บทบาทของ คนเรามนุษย์เราที่ทำงานดูแลระบบควบคุมในโรงงานอุตสาหกรรมเหล่านี้ จะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนอีกในอนาคตอันใกล้นี้คะ